วันนี้ไปทำหม้อแกงเผือกกันค่ะ ไปเริ่มทำกันเลย ก่อนอื่นเราจะเอาถั่วเขียวที่เลาะเปลือกนะคะ ไปแช่น้ำให้นิ่มแล้วเราก็จะเอาเขามานึ่งค่ะ ระหว่างที่เรานึ่งนะ เดี๋ยวเรามาเจียวหอมกันค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปตามด้วยหอมนะ ใส่ลงไปค่ะ เราจะเจียวไปจนกว่าหอมของเราจะเหลืองเลยนะคะ ค่อยๆเจียวไปเรื่อยๆเลยนะคะ ความเหลืองของเขาประมาณนี้ค่ะทุกคน ปิดแก๊สเลยค่ะ ตักเขาออกมาเลย ตักออกมาให้หมดเลยนะคะ และหลังจากนั้นเราจะเอาถั่วที่เรานึ่งสุกแล้วนะ เอามาใส่ในโถปั่นเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยกะทิกล่องค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ กล่องอย่าทิ้งนะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำใส่ลงไปในกล่อง แล้วก็เทน้ำใส่ลงไปในโถปั่นอีกรอบนึงค่ะ ตามนี้เลยค่ะ ใส่ลงไป เอาไปปั่นให้ละเอียดนะ แล้วเราก็จะมาใส่ไข่ไก่ค่ะ จริงๆแล้วไข่ไก่เราใส่ไปตั้งแต่ตอนแรกเลยนะ แต่พอดีว่าเราลืมใส่เราก็เลยเอามาใส่ทีหลังไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็เอาไปปั่นต่อค่ะ หลังจากที่เราปั่นเขาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเขามากวนค่ะ ทุกคนเห็นน้ำมันหอมเจียวไหม เราจะตักออกมาประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตักออกมาพักไว้เพื่อที่เราจะเอามาทาหน้าขนมตอนที่เราอบเสร็จนะ แล้วเราก็จะเทถั่วที่เราปั่นไว้นะ ใส่ลงไปในกระทะค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลย ทุกคนสังเกตไหมมันจะเหลืออยู่นิดหน่อยที่อยู่ในโถปั่นนะ ใส่น้ำลงไปหน่อยนึงค่ะ เขย่าเขย่าล้างเขาออกมาค่ะ เทใส่ในกระทะเหมือนเดิมค่ะ แบบนี้นะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ เกลือค่ะ หลังจากนั้นเราจะเปิดไฟนะคะ แล้วเราจะกวนไปเรื่อยๆเลยค่ะ ค่อยๆกวนขนมของเราไปเรื่อยๆเลยนะคะ กวนไปจนกว่าจะได้ความหนืดความข้นเลยนะ กวนไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ รสชาติเราสามารถชิมได้นะทุกคน ถ้าเกิดทุกคนไม่ชอบรสชาติที่เราให้ไปนะ แล้วเราก็จะแบ่งหอมเจียวใส่ลงไปค่ะ แบบนี้ค่ะ ไม่ต้องใส่ลงไปหมดนะ เราจะเหลือไว้เพื่อที่เราจะไปตกแต่งหน้าขนมของเรานะ กวนต่อเลยค่ะ ค่อยๆกวนใช้ไฟเบากวนไปเรื่อยๆค่ะ อีกสักแป๊บนึงนะ ประมาณนี้ค่ะทุกคนถือว่าโอเคแล้วนะ หลังจากที่เราได้แบบนี้เสร็จแล้ว เราจะเอาเขาใส่ลงไปในพิมพ์เลยค่ะ ตักใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ หลังจากที่เราใส่ตัวขนมของเราเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเกลี่ยเขาให้หน้าเขาเรียบๆหน่อยนะคะ ค่อยๆเกลี่ยแบบนี้ค่ะ ค่อยๆทำไปนะคะ เขาจะมีความหนืดหน่อยนะ ทำเสร็จแล้วหน้าตาเขาจะออกมาประมาณนี้ค่ะ เคาะเคาะเขาหน่อยนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเขาไปอบในหม้ออบลมร้อนนะ เราใช้ไฟ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา อบ สิบ นาที แล้วก็อบต่อด้วยไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา อีก ห้า นาทีนะคะ หลังจากที่อบเสร็จแล้วหน้าตาเขาจะออกมาประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะเอาน้ำมันหอมเจียวที่เราเก็บไว้หนึ่งช้อนโต๊ะจำได้ไหม เราจะมาทาหน้าขนมแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยหอมเจียวของเราแบบนี้เลยค่ะ เอามาใส่หน้าแบบนี้เลยเป็นไงคะ แค่นี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หม้อแกงถั่วของเราเป็นไงคะ ทำง่ายมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดใครอยากลองเอาวิธีนี้ไปทำทาน ลองเอาไปทำทานได้ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ